คลิปนี้ครับเราจะมารีวิวนาฬิกา Smart Watch อย่าง Samsung Galaxy Watch 4 โอ้โหท่าอย่างเก๊กเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดการรีวิวเจ้าตัว Watch 4 ตัวนี้จะมีอะไรบ้างครับ เอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream Layout Let's go สำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy Watch 4 นะครับเปิดตัวออกมาทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน ก็คือเจ้าตัว Samsung Galaxy Watch 4 และก็เจ้าตัว Galaxy Watch 4 Classic นั่นเองนะครับซึ่งก็แต่ละรุ่นจะราคาแตกต่างกันออกไป แล้วก็มีสีให้เลือกแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เจ้าตัว Galaxy Watch 4 กันเลยดีกว่าครับสำหรับเจ้าตัว Galaxy Watch 4 เนี่ยตัวนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นก็คือรุ่นที่เป็นหน้าปัด 40 มิลนะครับแล้วก็รุ่นที่เป็นหน้าปัด 44 มิลนะรุ่นที่เป็น 40 มิลนะครับจะมีตัวเดียวเลยนะครับมีสีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สี pink gold นั่นเองนะครับราคาจะอยู่ที่ 7,990 บาทนั่นเองนะครับส่วนหน้าปัด 44 มิลนะครับจะมีสีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำนะครับสีแบบนี้แล้วก็จะมีสี green นั่นเองนะครับโดยตัวนั้นเนี่ยจะแบ่งออกเป็นรุ่นที่เป็นรองรับบลูทูธแล้วก็ LTE นั่นเองตัวที่เป็นบลูทูธนะครับราคาจะอยู่ที่ 8,990 บาทนะครับส่วนรุ่นที่เป็น LTE เนี่ยจะอยู่ที่ 1,900 บาทนั่นเองนะครับส่วนเจ้าตัว Galaxy Watch 4 Classic นะครับจะมีหน้าปัดขนาดเดียวนั่นก็คือ 46 มิลนะครับสีให้เลือกเนี่ยมี 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีเงินนั่นเองนะครับราคาเนี่ยรุ่นเริ่มต้นจะเป็นรุ่นบลูทูธนะครับราคาอยู่ที่ 11,900 บาท แล้วก็รุ่นที่เป็น LTE นะครับราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนั่นเองนะครับสำหรับราคาค่าตัวของ Galaxy Watch 4 นะครับทั้งซีรีส์เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับโดยจะวางจำหน่ายนะครับในวันที่ 10 ตุลาคมนี้นะครับผ่านทาง Samsung Experience Store นะครับ samsung.com แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการทุกร้านเลยนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว Galaxy Watch 4 ตัวที่เป็นหน้าปัด 40 มิลนั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนที่จะไปรีวิวจริงๆ เรามาดูด้านของการดีไซน์กันก่อนเลยนะครับการดีไซน์ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูเรียบหรูนะครับหน้าปัด 40 มิลเนี่ยถ้าเทียบกับข้อมือผมแล้วผมรู้สึกว่ามันแอบเล็กไปนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น 44 มิลเนี่ยน่าจะพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยข้อมือเล็กเนี่ย 40 มิลตัวนี้เนี่ยน่าจะดูดีเลยแหละนะครับแต่ขนาดแค่ 40 มิลเนี่ยผมยังเก๊กทั้งวันเลย <laughs> สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับตัวเรือนเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีปุ่มให้กด 2 ปุ่มนะครับปุ่มแรกเนี่ยก็จะมีสีแดงครอบทับอยู่นะครับแล้วอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยจะไม่มีสีนั่นเองนะครับผมตัวสายเนี่ยก็จะเป็นยางอย่างดีเลยนะครับค่อนข้างที่จะกระชับพอตัวเลยนะครับการดีไซน์ก็มีประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในด้านของสเปคกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวหลายๆคนไม่รู้ว่าสเปคเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโดยเจ้าตัวที่ผมได้มานะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 1.2 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น 396 คูณ 396 พิกเซลนะครับสีหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Super AMOLED เลยนะครับเป็น Full Color Always On Display อีกด้วยนะครับผมแล้วก็ครอบทับมาด้วย Corning Gorilla Glass DX Plus อีกด้วยนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทนทานนะครับกระจกเนี่ยป้องกันด้วยอย่างดีด้วย Corning Gorilla Glass DX Plus นั่นเองนะครับในด้านของการทำงานนะครับ OS ตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Wear OS นะครับครอบทับมาด้วย One UI Watch 3 นั่นเอง CPU ครับเลือกใช้เป็น Exynos W920 Dual Core นะครับซึ่ง CPU ตัวนี้ผลิตมาบนสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตรนั่นเองนะครับ RAM ครับตัวนี้จะให้มาที่ 1.5 กิกนะครับส่วน storage หรือว่าความจำภายในเนี่ยให้มาที่ 16 กิกเลยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะฮะการรองรับต่างๆครับอย่างที่บอกไปว่าเจ้าตัว 40 มิลตัวนี้นะครับไม่ได้รองรับ LTE นะจากนั้นจะเป็นการรองรับแบบ Bluetooth นะครับโดย Bluetooth เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน5 Wi-Fi ครับตัวนี้รองรับเป็นแบบ Dual เลยนะครับตัวแรกก็จะเป็น Wi-Fi 2.4 แล้วก็เป็น Wi-Fi 5 นั่นเองนะครับรองรับทั้งหมดเลยนะครับ GPS NFC มีมาให้ครบหมดเลยนะครับการรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นครับตัวนี้รองรับอยู่ที่ 5 ATM บวกมาด้วยกับ IP68 นั่นเองกันน้ำลึก 50 เมตรเลยนะครับก็จะเป็นนาฬิกาออกกำลังกายนั่นเองครับใส่ว่ายน้ำได้สบายๆนะครับใส่ลงน้ำทะเลยังได้เลยนะแต่อย่าลึกเกิน 50 เมตรนั่นเองนะฮะโอเคสำหรับแบตเตอรี่ครับตัวนี้เนี่ยให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 361 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับการรองรับชาร์จไร้สายด้วยนะครับผมสเปคคร่าวๆเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในด้านของการใช้งานกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมส่วนในด้านของการใช้งานครับผมจะแบ่งออกเป็นฟังก์ชันต่างๆแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่การเลื่อนลงมานะครับมันจะเป็น notification ต่างๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Watch 4 ตัวนี้นะครับโดยตัวแรกนะครับก็จะเป็นการโหมดการเข้านอน ซึ่งถ้าเกิดว่าเข้านอนนะครับเราเชื่อมต่อกับบลูทูธของมือถือเครื่องไหนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหน้าจอตัวนั้นครับจะเป็นจอขาวดำเลยนะก็คือมันจะถนอมสายตาลงนะครับลดแสงลงแล้วก็สีสันเนี่ยอาจจะ drop ลงเพราะว่ามันเป็นโหมดเข้านอนนะเตรียมจะเข้านอนแล้วนะครับถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็น always on display นะครับผมแล้วก็จะมีการปุ่มปิดเครื่องนะครับลงมาอีกเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดเสียงปิดเสียงแล้วก็เปิดสั่นอะไรต่างๆนะครับมีปุ่มตั้งค่านะครับแล้วก็ไฟฉายเนี่ยตัวนี้นะครับสามารถเปิดนะครับค้างไว้โดยตัวนี้นะครับมันจะเร่งความสว่างของตัวนาฬิกานะครับให้สว่างสุดๆมันก็จะเป็นไฟฉายนั่นเองนะครับสามารถ drop ความสว่างได้โดยการจิ้มไปเรื่อยนั่นเองนะครับส่วนถัดมาครับก็จะมีกับโหมดห้ามรบกวนนะครับมีโหมดปรับความสว่างหน้าจอนะครับผมมีโหมดประหยัดพลังงาน แล้วก็มีโหมดภาพยนตร์โหมดภาพยนตร์นะครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานเอาง่ายๆไม่รบกวนคนอื่นนั่นเองนะครับก็คือปิดการแจ้งเตือนต่างๆ ปิดการพลิกมาดูข้อมือแล้วก็ไฟขึ้นอะไรแบบนี้นะครับก็คือเอาง่ายๆเวลาเราเข้าไปดูโรงหนังเพราะว่าช่วงนี้โรงหนังเปิดแล้วนะฮะก็คือเวลาเราเข้าไปดูหนังอะไรอย่างนี้นะครับมันจะปิดการแจ้งเตือนทุกอย่างแล้วก็แสงไฟเนี่ยมันจะหายหมดเลยนะครับสามารถตั้งได้นะครับว่าจะตั้งเป็นระยะเวลาเท่าไหร่1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้วแต่ความยาวภาพยนตร์ที่เราดูณขณะนั้นเลยนะครับค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Galaxy Watch 4นะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรเวลาเราพลิกข้อมืออะไรมาอย่างเงี้ยครับมันจะมีไฟขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดโหมดนี้นะครับเราพลิกข้อมือขึ้นมาไฟมันก็จะไม่ติดอะไรแบบนั้นนะครับมันก็จะช่วยไม่รบกวนคนข้างๆจนเกินไปนั่นเองนะครับโอเคสำหรับโหมดถัดมานะครับก็จะเป็นการรับ Wi-Fi แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆก็คือการรีดน้ำออกนะครับการรีดน้ำออกตัวนี้นะครับคือเวลาเราไปแบบว่ายน้ำมาหรือว่าเราไปแบบตากฝนมาอะไรอย่างเงี้ยครับเรากดโหมดตัวนี้ครับมันจะรีดน้ำออกให้หมดเลยแล้วก็มันจะสั่นดืดอะไรอย่างงี้ครับแล้วมันก็จะให้เรานะครับเขย่านาฬิกาออกด้วยนะครับมันจะเป็นการกระจับน้ำภายในนะครับออกจากตัวเครื่องให้หมดนั่นเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ save ตัวเครื่องพอสมควรเลยนะครับถัดมาเนี่ยก็จะมีโหมดเครื่องบินนะครับแล้วก็จะมีโหมดที่เอาไว้ต่อกับหูฟังบลูทูธอะไรต่างๆนะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือของทาง Samsung อยู่แล้วใช้หูฟังไร้สายนะครับพวก Galaxy Buds อะไรแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้สะดวกสบายมากๆเพราะว่าเราสามารถเชื่อมต่อนะครับจากนาฬิกาได้เลยการเลื่อนเพลงอะไรฟังเพลงนะครับหรือว่า การบังคับใช้ Galaxy Buds นะครับสามารถใช้งานผ่านเจ้าตัว Galaxy Watch 4 ตัวนี้ได้เลยนะครับและก็จะมีการบอกตำแหน่งต่างๆนะครับแล้วก็หมดถัดมาตัวนี้ครับผมรู้สึกว่าชอบมากๆเลยเวลาเราวางมือถือนะครับที่ต่อกับเจ้าตัว Watch 4 ตัวนี้เนี่ยทิ้งไว้เราอาจจะลืมนะครับแล้วก็อาจจะไม่ต้องโทรหาให้เปลืองตังค์นะครับเราสามารถกดตัวนี้ครับสามารถหามือถือของเราได้เลยมือถือของเราจะดังเห็นไหม เห็นไหม อันนี้ผมกดค้นหามือถือนะครับผมมันจะบอกได้เลยว่า ปิดก่อนปิดก่อน โอเค นี่คือการค้นหามือถือนะครับ เอาสมมติว่าเราอาจจะทำมือถือแบบลืมไว้ที่ไหนนะครับสักที่ในบ้านนะครับเราแค่กดค้นหานะครับ เสียงของมือถือเราเนี่ยก็จะดังขึ้นแล้วนะครับค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆ ก็ไม่ต้องโทรให้เสียตังค์นะครับ หรือเอาง่ายๆก็ไม่ต้องลำบากคนอื่นให้โทรหาอะไรแบบนั้นนะครับผมก็ notification น่าจะมีประมาณนี้นะครับ มาดูที่ด้านล่างกันดีกว่านะครับสำหรับการเลื่อนขึ้นนะครับจะเป็นการใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ซึ่งหน้าตาแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยเยอะมากๆนะครับ เริ่มต้นที่การโทรตัวนี้ครับสามารถโทรรับสายวางสายได้นะครับผ่าน Smart Watch หรือว่าเจ้าตัว Watch 4 ตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่า Smart Watch ตัวนี้ครับต้องอยู่ภายในบริเวณที่ต่อกับมือถือตัวนี้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่นอกเหนือจากการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็จะไม่สามารถรับสายได้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแบบการรองรับบลูทูธไงอยู่ในระยะบลูทูธนะครับเราสามารถรับสายตรงนี้ได้ไม่ต้องจับมือถือขึ้นมาอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีไมค์ในตัวด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น LTE นะครับตัวนั้นเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่ารับสายได้อิสระเลยนะครับ จะมี map มาให้นะครับ Google Map มีรายชื่อนะครับรายชื่อโทรศัพท์ก็มันจะ sync กับบัญชี Google ของเราเลยนะครับ มีข้อความมีการค้นหาโทรศัพท์นะครับมี Samsung Health นะครับมี Play Store มี Play Store มาให้ด้วยนะ มีเข็มทิศนะครับมี Bixby การตั้งค่าต่างๆ พยากรณ์อากาศนะครับมีนาฬิกาปฏิทินนะครับการจับเวลาแกลเลอรี่การฟังเพลงเนี่ยครับตัวที่ผมบอกว่ามีการเปิดบังคับนะครับ Galaxy Buds ด้วยนะครับการแจ้งเตือนการถ่ายภาพการบันทึกเสียงเครื่องคิดเลขนะครับแล้วก็ข้อความอะไรต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะครับซึ่งในนี้นะครับก็เราสามารถปรับแต่งนะครับหน้าตาของ UI อะไรต่างๆเนี่ยผ่านมือถือได้เลย ซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้ผ่าน Galaxy Wearable นั่นเองนะครับผ่านมือถือนะผมจะลองทำให้ดูนะครับก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยนหน้าตาของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับให้อยู่ตรงตำแหน่งนี้หรือว่าไม่ตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับแล้วก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับผ่าน Google Play Store ได้ด้วยนะแต่ว่าบางแอปเนี่ยมันยังไม่รองรับนะด้วยความที่มันไม่ใช่มือถือไงคือมันเป็นนาฬิกานะครับมันก็อาจจะรองรับแค่บางแอปเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถปรับแต่งนะครับหน้าตาของ UI หรือว่าปรับแต่งเรือนไมล์นะครับหน้าตาหน้าปัดของนาฬิกาเนี่ยผ่านทางSamsung Wearable ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูการปรับแต่งนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับเราสามารถเลือกรูปได้เลยเอารูปมงรูปแมวนะครับรูปนาฬิกาหรือว่ารูปอะไรได้หมดทุกอย่างนะครับค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆนะครับรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้งานมือถือของ Samsung อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใช้เจ้าตัว Watch 4 เนี่ยจะสะดวกสบายขึ้นไปอีกนะครับคือรู้สึกว่ามันต่อกันไปหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ายิ่งใช้บัตร 2 ด้วยนะครับ ใช้เจ้าตัว Watch 4 ด้วย แล้วก็ใช้มือถือของทาง Samsung เนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ โดยตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ จะเห็นได้ว่าแอปพลิเคชันต่างๆ เราสามารถปรับแต่งนะครับ ให้เลื่อนอยู่ตำแหน่งได้ ดาวน์โหลดได้อะไรแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็การปรับแต่งหน้าปัดนะครับ แล้วแต่เราเลยสามารถทำได้หมดเลยนะครับผมสำหรับแอปพลิเคชันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม มาดูที่การเลื่อนซ้ายขวาดีกว่านะครับ เลื่อนไปฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถปิดการแจ้งเตือนโดยการกดเลื่อนไปข้างบนจะเป็นการลบการแจ้งเตือนทั้งหมดนั่นเองนะครับผม แล้วก็ปัดมาด้านขวานะครับจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ เป็นกิจกรรมโดยรวมเนาะ ก็จะเป็นการ เดินอะไรต่างๆนะครับจะเป็นการนับก้าวว่าวันนี้เราก้าวไปเท่าไหร่แล้วใช้เวลาไปเท่าไหร่แคลอรี่ใช้ไปเท่าไหร่นะครับเป็นกิจกรรมการเดินนั่นเองถัดมาเนี่ยก็จะเป็นการออกกำลังกายซึ่งโหมดออกกำลังกายเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอลังการมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งการว่ายน้ำคือมันเป็นโค้ชให้ทุกอย่างเลยนะครับตรงนี้ครับบอกได้เลยว่ารองรับการออกกำลังกายมากถึงเพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะ70ถึง90 แบบเลยนะครับในด้านของการออกกำลังกายซึ่งตัวนี้เนี่ยโอ้โหจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับใครที่เป็นสาย healthy เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับและปัดถัดมาครับตัวนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเจ้าตัว Watch 4เลยก็ว่าได้มันคือการวัดค่า BIA นั่นเองนะครับถามว่า BIA คืออะไรนะครับ BIA เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมอ่านชื่อเต็มแป๊บนึงนะลืม Bioelectrical Impedance นะครับ Analysis โอ้โหชื่อยาวเหลือเกินนะครับเอาง่ายๆครับมันเป็นการแบบว่าการวัดข้อมูลร่างกายเป็น body composition นะครับคือมันจะวัดได้หมดเลยนะครับตั้งแต่ body fat นะครับก็คืออัตราส่วนไขมันในร่างกาย fat mass นะครับปริมาณมวลไขมันชั้นไขมันในร่างกายนะครับ skeletal muscle นะครับปริมาณกล้ามเนื้อนะครับ BMR ค่าการใช้พลังงานขั้นพื้นฐานนะครับมีค่า body water อัตราส่วนในร่างกายนะครับแล้วก็มีค่า BMI ดัชนีมวลกายคือทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็คือการวัด BIA ในทีเดียวนะครับวิธีการวัดก็แสนจะง่ายนะครับก็คือเราก็จะใส่ส่วนสูงนะครับใส่น้ำหนักไปวิธีการวัดเนี่ยเราก็จะใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับอย่างนี้นะแต่ไม่ใช่กดนะครับก็คือแตะค้างไว้นะครับประมาณ 10-15 วินาทีนะครับมันจะประมวลผลให้เรามันจะบอกหมดเลยนะครับว่าคุณเนี่ยมีไขมันเท่าไหร่ไขมันในร่างกายเท่าไหร่มีกล้ามเนื้อเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่อะไรแบบนี้ครับคือมันจะวัดให้หมดเลยมันเป็นอะไรที่เหมาะมากๆสำหรับใครที่ออกกำลังกายนะครับแล้วก็อยากจะวัดปริมาณไขมันอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งความแม่นยำของเขาครับให้มาสูงถึง 98% ด้วยกันซึ่งผมรู้สึกว่าใครที่เป็นสายออกกำลังกายสาย healthy เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับคือมันวัดได้จริงๆนะนอกจากนี้นะครับมันยังมีโหมด Bioactive นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์เยอะมากๆนะครับเซ็นเซอร์แรกเนี่ยมันก็จะเป็น PPG นะครับเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจด้วยแสงอินฟราเรดแบบ optical นั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ECG นั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นการวัด BIA นะครับการวัดค่าข้อมูลร่างกายนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับชื่อเต็มก็คือ Bioelectrical Impedance Analysis นะครับอ่านผลนิดนึงชื่อมันยาวนะครับผมจำไม่ค่อยได้นะครับผมคือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับแล้วก็อยากจะทราบค่าไขมันในร่างกายเนี่ยจริงๆตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับมีประโยชน์มากๆเลยและตัวนี้ครับยังมีฟีเจอร์ที่สามารถตรวจคุณภาพการนอนให้เราได้ด้วยคือมันสามารถตรวจได้มากกว่าว่าวันหนึ่งเราหลับลึกหรือว่าหลับตื้นแค่ไหนมันสามารถวัดการกรนของเราได้ด้วยคือวิธีการวัดนะครับง่ายๆเราสามารถชาร์จมือถือไว้ในระนาบเดียวกันกับหัวเรานะครับแล้วก็ใส่ Watch 4ตัวนี้นะครับแล้วก็นอนไปเลยคือมันจะวัดการกรนว่าวันวันหนึ่งหรือว่าคืนหนึ่งเนี่ยเรากรนไปกี่ครั้งสุขภาพเราดีหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรอะวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้อีกด้วยนะครับคือมันเป็นอะไรที่มันดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะครับมันจะสามารถบอกได้เลยว่าเราเนี่ยพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่านอนพอหรือเปล่านะครับหรือว่ากิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยออกซิเจนในเลือดเพียงพอไหมอะไรแบบนี้นะครับคือมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับอยากจะดูแลสุขภาพหรืออยากจะรู้ว่าร่างกายตัวเองเนี่ยเป็นยังไงนะครับค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากเลยและนอกจากนี้ครับตัวนี้เนี่ยก็ ยังสามารถใช้งานอื่นๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ control นะครับกล้องมือถือผ่าน Watch 4 ตัวนี้ก็ได้อีกด้วยนะครับก็คือเราสามารถนำมือถือนะครับไปเป็นตรงนั้นตรงนี้แล้วก็สามารถกดถ่ายนะครับผ่าน Watch 4 ตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถแคปภาพหน้าจอได้ด้วยนะโดยการกด 2 ปุ่มพร้อมกันนะครับกรึ๊บมันก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่นะครับอย่าลืมว่า storage ตัวนี้เนี่ยสูงถึง 16 GB นะครับสามารถเก็บภาพต่างๆได้หมดเลยนะครับในแกลเลอรี่ของเขานั่นแหละโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงแอปพลิเคชันภายในมือถือกันดีกว่านะครับสำหรับแอปพลิเคชันแรกนะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้นั่นก็คือ Galaxy Wearable นะครับหน้าตาเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปรีวิวนะครับ Galaxy Buds 2เนี่ยจะเห็นได้ว่าผมก็ใช้แอปนี้เหมือนกันนะครับก็คือมันจะเชื่อมต่อนะครับ accessory ต่างๆของ Samsung นะครับไม่ว่าจะเป็น Galaxy Watch นะครับ Galaxy Buds อะไรต่างๆเนาะโดยตัวนี้ครับก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือสามารถปัดตั้งค่านะครับหน้าปัดหน้าจอได้นะครับว่าจะเอาเป็นรูปไหนนะครับเป็นรูปแมวเหมียวนะครับเป็นรูปมีโมจิอะไรต่างๆนะครับแล้วแต่เราตั้งค่าได้เลยแอปพลิเคชันต่างๆครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถสลับตำแหน่งได้ครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็มีการทายนะครับก็คือกิจกรรมตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นอะไรนะครับการออกกำลังกายนะครับการนอนนะครับการนอนกี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้คือเราตั้งค่าได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวนาฬิกานะครับสามารถค้นหามือถือของเราได้โดยมือถือของเราจะส่งเสียงใช่ไหมมือถือก็สามารถหานาฬิกาได้เช่นกันนะครับด้วยความที่นาฬิกาครับมันไม่สามารถโทรหาได้ถูกต้องไหมคือเราจะต้องมีอะไรที่มันเชื่อมต่อกันซึ่งตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าเชื่อมต่อบลูทูธกันอยู่หรือว่าเคยเชื่อมนะครับเราจะสามารถค้นหานาฬิกาได้โดย Samsung Things นั่นเองนะครับ Samsung Things Find นะครับชื่อเต็มของมันก็คือ Smart Things Find นะครับสามารถค้นหาได้เลยซึ่งมันก็ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ Google Map ให้เราว่านาฬิกาของเราเนี่ยตอนนี้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่จุใจเราสามารถกดส่งเสียงได้นาฬิกาของเราก็จะส่งเสียงออกมา แบบนี้เลยนะครับซึ่งมันจะเป็นผลดีมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบขี้หลงขี้ลืมแบบผมนะครับแบบว่าใส่นาฬิกาอยู่ดีไปถอดทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้นะครับหาไม่เจอสามารถหาได้นะครับจาก Smart Things Find ตัวนี้นะครับสามารถค้นหานาฬิกาของเราได้เองนะครับแล้วก็การตั้งค่านาฬิกาตัวนี้สามารถตั้งค่าผ่านแอปมือถือได้เลยนะครับก็คือ Samsung Wearable นั่นเองส่วนแอปพลิเคชันหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าเป็นโค้ชของเราเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ Samsung Health นะครับเห็นไหมครับปัจจุบันผมก็ยังตั้งค่ามันอยู่นะครับยังเปิดการใช้งานมันอยู่ปัจจุบันเนี่ยผมวันนี้นะครับเพิ่งใส่เจ้าตัว Watch 4ไปประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะครับ3ชั่วโมงผมเดินไป309ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับไม่ค่อยได้ไปไหนก็เดินอยู่ในห้องนี่แหละครับผมคือมันก็จะวัดให้เรานะครับว่าเราเนี่ยเดินไปกี่ก้าวแล้วนะครับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับมันก็จะเอาข้อมูลนะครับมาจากเจ้าตัว Watch 4ตัวนี้นะครับจากที่เราลงทะเบียนไปก็จะมีน้ำหนักส่วนสูงนะครับแล้วก็ค่า BIA นะครับที่เราวัดนะครับเมื่อกี้ค่า BAI หรือ BIA วะ ผมสับสนดูสโปยแป๊บมันก็จะเอาข้อมูลมาจากค่า BIA ของเรานะครับซึ่งมันก็จะบอกได้นะครับว่าไขมันในร่างกายเราเท่าไหร่กล้ามเนื้อเรากี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งครับตัวนี้เนี่ยสามารถวัดได้นะครับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูซึ่งอัตราการเต้นของหัวใจนะครับมันก็จะวัดณขณะนั้นเลยเราสามารถวัดได้ตลอดเรื่อยๆเลยนะครับผมซึ่งเอาจริงผมก็รู้สึกว่าแค่นี้มันก็สะดวกสบายแล้วนะครับการเต้นของหัวใจนะครับว่าเราขณะนี้หัวใจเราเต้นเป็นยังไงนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ออกกำลังกายแบบว่า extreme หน่อยนะครับแบบว่าออกกำลังกายที่การเต้นของหัวใจเนี่ยสำคัญมากๆนะครับอย่างผมเคยปั่นจักรยานอะไรแบบนี้เวลาเรา ปั่นไปเยอะๆนะครับค่าเขาเรียกว่าอะไรค่า heart rate ของหัวใจเราเนี่ยมันสูงขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราแบบช็อกได้อะไรอย่างเงี้ยเราจะต้อง make ตลอดนะครับว่าเออตอนนี้อัตราการเต้นของหัวใจเราประมาณไหนนะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับแล้วก็ใครที่เป็นนักปั่นนะครับจะเห็นได้ว่าในนี้เนี่ยมันมีแอปการปั่นจักรยานด้วยนะใครที่รู้สึกว่าอยากจะได้ Smart Watch สักเครื่องหนึ่งที่ออกกำลังกายครบเลยมีทุกประเภทผมบอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับและตัวนี้ครับนอกจากจะวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้นะครับยังสามารถเลือกได้นะครับว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยคืออะไรนะครับมันจะบอกปริมาณแคลอรี่ของเรานะครับใน Samsung Health ได้หมดเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถวัดความเครียดได้ด้วยนะครับคือเอาง่ายๆเจ้าตัว Watch 4ตัวนี้ครับมันรู้มากกว่าผมอีกนะครับว่าตอนนี้ผมเครียดไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับมันก็จะวัดจากการหายใจนะครับว่าใน1นาทีเนี่ยอัตราการหายใจของเราเป็นไงถี่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นการวัดความเครียดของเขานะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าแค่นี้มันก็เกินราคาแล้วนะครับอย่าลืมว่าตอนนี้มันราคา 7,990 บาทนะครับคือตัวนี้ครับนอกจากการรับสายของเขานะครับมันยังมีการใช้ทักษะพิเศษอีกนะครับก็คือการใช้งานขั้นสูงครับปกติเนี่ยการรับสายเราจะกดใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ท่าทางก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันอยู่ในขอบเขตบลูทูธนะครับเราสามารถกดอย่างเงี้ยครับ2ครั้งกึกๆมันก็จะรับสายให้เราโดยอัตโนมัติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับโดยรวมครับผมรู้สึกว่าเจ้าตัว Galaxy Watch 4 ตัวนี้ครับค่อนข้างที่จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่รักสุขภาพมากๆครับคนที่ออกกำลังกายบ่อยๆคนที่เอาง่ายๆก็ใช้ Samsung เป็นหลักนะครับใช้มือถือ Samsung อยู่แล้วมี Galaxy Buds อยู่แล้วนะครับผมรู้สึกว่าเจ้าตัว Watch 4 ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยทีเดียวครับเนื่องจากว่าการ connect ต่างๆนะครับการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับและอีกอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันว้าวมากๆนะครับก็อย่างที่บอกไปก็คือการวัดค่า BIA นั่นแหละครับมันคือวัดได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดัชนีมวลกายนะครับ BMI Body Fat นะครับ Body Water Skeleton Muscle นะครับแล้วก็ Body Mass Index นะครับคือมันวัดได้หมดเลยการกินน้ำอะไรต่างๆนะครับมันวัดได้หมดเลยแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะเข้าอยู่ใน Samsung Health นะครับหรือว่า Samsung Wearable เข้าไปหมดเลยแล้วก็จะบอกให้เราทานอาหารแบบไหนนะครับเหมาะกับเราแบบไหนการออกกำลังกายต่างๆนะครับแล้วเกือบลืมไปนะครับสำหรับ Samsung Health นะครับตัวนี้เนี่ยมันมีโค้ดให้ด้วยนะครับก็คือการออกกำลังกายนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีทุกรูปแบบเลยนะครับจะเป็นการออกกำลังกายแบบการยืดสายนะครับการลดน้ำหนักการวิ่งหรือว่าการออกกำลังกายหน้าท้องแบบ5มิติคือมันมีโค้ดให้เราหมดเลยนะครับสำหรับใน Samsung Health และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในนี้มันมีการทำสมาธิด้วยนะมันบอกให้เราทำสมาธิคือก่อนทำสมาธินะครับเราจะต้องหายใจเข้าลึกๆไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า ถ้าเราไม่หายใจมันจะไม่ขึ้นให้มันเป็นอะไรที่แบบว่าคนที่รักสุขภาพมากๆครับผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะครับผมคือเอาง่ายๆนะครับใครที่เป็นสายสุขภาพอยู่แล้วชอบออกกำลังกายหรือว่าช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพไม่ดีเลยนะครับอยากจะพักผ่อนให้เพียงพออยากจะทานอาหารให้ครบแล้วก็อยากจะให้ร่างกายตัวเองเนี่ยมีมวลไขมันน้อยกว่ามวลกล้ามเนื้อนะครับผมบอกได้เลยว่า Galaxy Watch ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้เนี่ยจะวางจำหน่ายในวันที่ 10 ตุลาคมนะครับผ่านทาง Samsung Experience Store นะครับ samsung.com แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการทุกร้านเลยนะครับผมและนี่นะครับก็คือทั้งหมดของเจ้าตัว Samsung Galaxy Watch 4 โอ้โห ถ้าจบยังเก๊กเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Smart Watch ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นยังไงกับเจ้าตัว Watch 4 ตัวนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากติดตามพวกเรานะครับทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมด้วยมอริอัพก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกาย